ผมก็ก็กำลังจัดการอยู่ก็จริง ๆ มันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับน้องน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับเออเราก็เลยเราก็เลยสบายใจ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไรอ่ะ
โอ้โหยิ่งกว่าฝันนี่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันมันเป็นที่ที่เราใช่เลยอ่ะ
อ่า
เพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
ก็คือมีครบ
เป็น outdoor เหรอคะ
เป็น outdoor ครับ
เออ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฝนตกก็แต่ง
อ่า
ฝนตกก็แค่เปียกเอง
แต่ทุกคนโฟกัสเรื่องงานแต่งของเธอกันมากเลยอ่ะ
เหรอครับใกล้มากๆแล้วก็เอ่อต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่อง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 แผนงานเรื่องการเตรียมตัวครับผมก็ก็กำลังจัดการอยู่ก็จริง ๆ มันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความความตื่นเต้นความกังวลที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมาเราเรามันลดลงไปบ้างไหม
ลดลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าเราก็เอ่อเราก็เอ่อเป็นไปตาม step ก็จองนู่นจองตั๋วจองโรงแรม manage เรื่องคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ราบรื่นดีราบรื่นดี
ยิ่งยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ยี่สิบ
ยิ่งสบายใจผมยิ่งสบายใจเพราะว่าน้องน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับเออเราก็เลยเราก็เลยสบายใจ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไรอ่ะมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่นแล้วก็การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งการที่เราจะต้อง
อ่าที่เหลือ
อ่าไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เดือนเดือนนี้ใช่ไหมคะพี่หมากที่จะบินไปดู
ที่แบบวิ plan ไว้อะ plan เป็นช่วงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับเดือนนี้แหละที่ที่ที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไปไปนั่นแหละชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอน คอนเซปต์คอนเซปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผงเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
เออ
สถานที่ก็คืออิตาลี
อิตาลีครับ
เป็นเป็นเป็นโบสถ์
อ๋อ
เราเราคิดไหมว่าจะเป็นเหมือนในฝันที่เราคิดไว้ในฝันของเรา
โอ้โหยิ่งกว่าฝันนี่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันมันเป็นที่ที่เราใช่เลยอ่ะ
อ่า
เพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
ก็คือมีครบ
เป็น outdoor เหรอคะ
เป็น outdoor ครับ
เออ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฝนตกก็แต่ง
อ่า
ฝนตกก็แค่เปียกเอง
แต่และและอย่างที่อิตาลีมีคุณใครคอยดำเนินจัดการให้เป็นการ
ที่อิตาลีก็เราเอ่อติดต่อ wedding planner ที่นู่นครับเออเป็นคนที่นู่นเลยครับผมใช่แล้วก็มีพวกเอ่อ ญาติของทางบ้านน้องๆด้วยที่คอยคอยคอยช่วยช่วยช่วยเหลือให้ให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีเพื่อนๆจากเมืองไทยจะต้องเตรียมตัวบินไปร่วมงานที่นู่นไหม
มีแน่นอนมีแน่นอนเอ่อก็งานจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา เอ่อสนิทมากๆแล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่ที่จะไปครับผมแต่ว่า
กี่กี่คนนะหมาก
อันนี้คือที่ต่างประเทศถูกไหม
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาลำเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันเอ่อต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้อง
อ่า
บินไปแล้วที่ไทยบินไปไปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
แต่ สนามบอล
สนาม
<laughs> เยอะมากเราก็
งานที่ไทยงานที่ไทย
พยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โหคนนี้ก็
งานที่ไทย
พอไหมพอ
รู้จักคนนี้
เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนคิมเหมือนคิมบอกว่า list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ ก็ไม่ไม่ปวดหัวหรอกครับแต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผมเออก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่น
อ่า
แค่นั้นเองไม่ไม่ได้มีอะไรเออ
สถานที่รองรับพอไหมหมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอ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 ครับพอพอพอ
ไม่งั้นต้องเป็นสนามบอลแล้วนะสนามบอล
พอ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 
เออ
เชิญเชิญพี่ๆด้วยนะ
เออแต่เรียกว่าคือการการคุยกันครั้งนี้ใครออกไอเดียเยอะสุดระหว่างสองคน
โอ้โหแน่นอนครับ
ต้องคิมเบอร์รี่
น้อง <laughs> น้องเยอะสุดแล้วก็ค่อนข้างเครียดแหละเออที่ผมสบายใจก็ตกไปที่น้องหมดแล้ว <laughs> ความลำบากใจใช
แต่ว่า
่
detail คือเป็นเขาหมดเลย
เป็นเขาหมดเลยใช่ใช่เขาเขาเตรียมงานต้องยกเครดิตให้เขาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็ happy มากๆสำหรับ
แต่เราก็คือมีหน้าที่จ่าย
ปีนี้ มีอะไรที่จ่ายอย่างเดียวไหมเราก็ให้คำปรึกษานิดหน่อยเขาเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะถ้าอยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็ เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
ก็คือเต็มที่
เออดีกว่าเดี๋ยวมันครั้งเดียวในชีวิตไงเราก็ไม่อยากแบบเฮ้ยน่าจะเอาน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะอย่าน่าจะเอาเลย
คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่ ก็ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ที่นับกันไว้มี โห
ยอดยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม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 ครับ
อ่า
แต่ชุดที่เขาบอกว่าชุดแบบ
ที่บอกไป
top secret หมากยังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นนะทุกวันนี้
ยังไม่เห็นจริงๆยังไม่เห็นจริงๆเขาได้เขาไปลองมาแล้วเดือนนี้เดือนที่บอกว่าเดือนนี้ก็ก็ต้องบินไปลองเหมือนกันใช่
โอ้โห
อ่า
ไหมไปลองครั้งแรกส่วนผมก็ไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกันเออต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับ
เขาบอกว่าถ้าหมากเห็นต้อง
เก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
ร้องไห้
เซอร์ไพรส์
เออเขาอยากให้พี่หมากร้องไห้อะ ถ้าถ้าพี่หมากเห็นร้องไห้
เขาเคยพูดไว้
ใช่เขาบอกอยากให้พี่หมากร้องไห้
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าอะวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะครับ
ที่
ก่อนหน้านี้ก็ไปทีไปพีฮันนีมูนมาที่ญี่ปุ่น
โอ้เหรอ
พี่อันนี้
เรียกว่าเรียกว่าทริปทริปเพิ่มน้ำหนักดีกว่า
เอ๊ะมันเร็วไปไหม
อ่า
กินแบบกระตุยก่อนที่จะไม่ได้กิน
อ่า
<laughs> ก่อนที่เราจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
ปุ่ม
ครับต้องคุม
แสดงว่าเตรียมตัวลด
ใช่ใช่
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะ รอบนี้
สนุกสนานชิลๆครับผมก็ไป ไปเปลี่ยนบรรยากาศเออไม่ได้ไปมานานไม่ได้ไปมานานครับ
อืมก็มีความสุข happy เนาะ
happy มากๆช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ละคร on ด้วยแล้วถ่ายเสร็จไปแล้วด้วย
อ่า
ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ ที่ดีมากๆมากๆเออทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
แสดงว่าแผนปลายปีของเราก็คือโล่งเคลียร์ไว้หมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อ่าแล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานใหม่ในปีหน้า
อ่า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ